มีศีลงาม ธรรมงาม ปัญญางาม ก็เป็นเกพลี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีกัลยาณศีล มีกัลยาณธรรม มีกัลยาณปัญญา เรากล่าวว่าเป็นเกพลี อยู่จบพรหมจรรย์ เป็นอุตตมบุรุษในธรรมวินัยนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีกัลยาณศีลเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสำรวมในปาฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณเล็กน้อย สมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล เรียกว่าภิกษุเป็นผู้มีกัลยาณศีล ด้วยอาการเพียงเท่านี้แล ชื่อว่ามีกัลยาณศีล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีกัลยาณธรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้ตามประกอบซึ่งความเพียรในการเจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการอยู่ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลเรียกว่า ภิกษุเป็นผู้มีกัลยาณธรรม ด้วยอาการเพียงเท่านี้แล ชื่อว่ามีกัลยาณศีล มีกัลยาณธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีกัลยาณปัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลเรียกว่า ภิกษุเป็นผู้มีกัลยาณปัญญา ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่ามีกัลยาณศีล มีกัลยาณธรรม มีกัลยาณปัญญา เราเรียกว่าเป็นเกพลี อยู่จบพรหมจรรย์ เป็นอุตตมบุรุษในธรรมวินัยนี้